ไม้เศรษฐกิจนะฮะอันนี้จะเป็นไม้แปลงยูคาลิปตัสนะฮะ ต้นยูคาแปลงใหญ่เลยนะฮะสูงละ ส่วนตรงนี้เป็นถนนแนวรอบที่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ วงหัวลี่ ไม้พยุงไทยพยุงเวียดนาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ไม้ยืนต้นหลากหลายนะสักประดู่ชิงชันยางนา มะฮอกกานี เยอะเลยฮะ สูงแล้วดูสิ สูงมาก ประมาณ5 ปีแล้วนะ อัปเดตมาให้ชมนะครับ วันที่31 ตุลาคม 2568 นะฮะ สูงเลย ดูต้นนี้สิ สูงมาก กี่เมตรเนี่ย น่าจะแบบ10 เมตรได้มั้ง โอ้สูงกว่าโกดังโรงงานนู่นอีก